ตอนนี้ถือผมอยู่ที่บ้านฮวกนะครับ เรามาดูเขาตำเตากัน
เออนี่เตา
เตาเป็นสาหร่าย
ตำ
เออสาลายนะครับแต่
น้ำจืด
เออ
มัน
นี่เอามาจากไหนครับ
แต่มันดิบเอามา
ฮะ
เอาเมื่อกี้มันยังแห้งๆเลยแล้วเนี่ย
อืมเอามาจากสระ
นี่ สระที่ไหนครับ
สระที่ไร่นั่นน่ะ
แถวนี้มีแม่น้ำลาวไหลผ่านใช่ไหม
ไม่ใช่น้ำเปื่อย
น้ำเป๋ยอะครับ นี่เราตำใส่อะไรบ้างครับ คล้ายๆกับส้มตำเลยใช่ไหมฮะ
อืม
เฮ้ยทำไมมันเขียวอืออย่างนั้นเลย
เตามันก็เขียว
มันกินได้เหรอเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่ใส่อุ้ยกระเด็นใส่อะไรบ้างครับเนี่ย
ใส่พริกใส่ข่าใส่หอมแดงใส่มะเขือ ใส่อะไรใส่ต้นหอม
ใส่มะนาวไหมครับ
ไม่ได้ใส่ใส่มะนาวมันก็เปรี้ยว
แล้วก็กินเปล่าๆหรือกินกับข้าวเหนียวครับเนี่ย
กินกับข้าวเหนียว
เดี๋ยวผมขอชิมด้วยคนนะครับ
ค่ะ
ชื่ออย่าง
นี้ตำเตานะครับ ผมเกิดมาก็ไม่เคยกินตำเตา แต่เมื่อกี้เมื่อเช้าก็เห็นขาย <laughs> เห็นขายในตลาดที่เชียงคำแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยววันนี้เรามาลองชิมกันดูครับ เดี๋ยวลองชิมอ่ะชิม ใครมาผมไม่ต้องกินนี่แล้วผัดซีอิ๊วลองชิมนี่ก่อนแล้วก็กินผัดซีอิ๊ว
เออเดี๋ยวกัน คั่วให้สุกกันก็ได้
มันต้องคั่วก่อนแล้วมาตำเหรอครับ
ตามเรามาคั่ว
ตำ
กินดิบก็ได้คั่วสุกก็ได้
เอาเอานี่ดิบเหรอ อร่อยไหมครับ อ่อนอะไร
เดี๋ยวใส่เกลืออีกหน่อย
อ๋อ เป็นเจอี้นี่เอง
เป็นเจอี้เจงตำเตา
ตำเตานะครับอาหารพื้นเมือง
ห่างที่เมืองเมือง
เดี๋ยวผมลองชิมตำเตานะครับ ไปใส่นะ คั่วไหมครับเนี่ย คั่วคั่วหรือไม่คั่วอร่อยกว่ากันครับ
ไม่คั่วอร่อยแต่มันกลัวเป็นเชื้อโรคเนาะ
เออคั่วก็ดีนะแล้วแต่แล้วแต่แบบชอบแล้วกันผมแค่ชิมไม่เฉยครับ
ว้าว
เขากินกันทุกบ้านไหมครับอย่างนี้
พ่อแม่แม่เร็วๆเด้อแขกเข้ามาเยอะ
กินทุกบ้านแหละ กินทุกบ้านแหละ
อ๋อลูกค้ามาครับ เดี๋ยวผมค่อยชิมครับ ให้พี่ไปขายของก่อน
อ่ะนี่นั่ง
เอาเนาะ
ไม่ไม่มีไฟเหรอครับ
นี่จ้ะ
มืดเลยอ๋อ มันมืดอ่าสว่างแล้ว
ว่าให้มันสุกกันจะเอาสว่างไหมเดี๋ยวเปิดไฟให้
อ่าดีครับ
โอ้ยจะได้ออกวิดีโอเลย
อ๋อ
<laughs>
แหม ผมว่าดู
ตำเตา
ผมไปหาเตาดีกว่าไหม
ให้มันสุกก่อนฆ่าพยาธิ
พี่เคยไปหาเตาไหมครับ
นะ
ไปเก็บเราไปเก็บเองได้ไหมครับ คือต้องคนเก็บเป็นครับ
ต้องเอาหิงอะสลิงที่เขาซ่อนปลาควิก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  ที่น้ำห้วยห้วยเขา
มีปลาตัวใหญ่ไหมที่บ้านเรา
บ้านเราไม่มีปลามีอยู่มีน้อยๆ
โอ้น่ากินนะเนี่ย
เอ้ยพอละสุกละ
ตำเตาแล้วก็ไปคั่วอีกทีหนึ่ง
ค่ะให้มันสุก
เป็นขนมนะ
ข้าว พอหรือยัง
เอาละครับ ตอนนี้แบ่งดิบๆให้กินด้วยนะโอ้โหใครกินดิบๆบ้าง
ไม่รู้ แบ่งให้ชิม
มันเลอะ
กันเลย
แต่ว่าเยอะ โอ้โหนี่ตำเตาสุดยอดจริง
กินสุกครับมัน มันนี่ดิมัน มันปลอดภัย
ครับ
แต่ตัวนี้เชื้อโรคเยอะนะ
เตาเนี่ยครับ
ครับผมนี่
เนาะ
เชื้อโรคเยอะหน่อยแต่ ก็อร่อย
ตรงนี้เอ็ดล้างที่
เขาขายกันโลเท่าไหร่ครับตำเตาเนี่ย
เขาขายเป็น ห่อๆครับ
ไปเป็นก้อน
ขายเป็นก้อน
เตานี่มาทำอะไรกินได้บ้างครับนอกจากตำ
ก็ตำอย่างเดียวเนาะ
ตำอย่างเดียว
อย่างอื่นมันกินไม่
แกงก็ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับ
คนเอาแบ่งไก่แห้งตรงนี้
อืม
ทำเป็นแห้งๆเหรอครับ
เออแห้งได้ฮะ ทำเป็นแผ่นๆนะ
คล้ายๆเป็นสาหร่ายแห้ง
เออนั่นแหละครับ
ที่เขาเท่าทำขายนะครับ
ครับครับอย่างนั้นอ่ะ
รสชาติเป็นไงบ้างครับอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
เดี๋ยวลองชิมให้ดูอีกรอบนึงลองชิมให้ดู
ฮะ อืม อร่อยดีนะ
อืม
อืม
ตำเตา
อืม
จะเป็นเหนียวๆอย่างนี้นะครับ
อืม
ตำเสร็จแล้วก็มาคั่วนะครับ
คั่วฮะ
นี่ผมก็ลองลองชิมดูสักหน่อยนะ
อืมชิมนะฮะ ประเภทแม่ใช่ปะ อืมอ่อนนะ แต่ถ้าคนแต่ผมชอบกินนะ อร่อย
อืม
นี่เขา เพื่อนกันน่ะ เขารู้ว่าผมชอบกินเขาก็เลยฝากว่าคนนั่นน่ะบ้าน เผาลื้อน่ะบ้านที่ที่เราจะเข้าไปเช้าทางแยกน่ะ
อ๋อที่เราเข้าไปครับ อืม
เออชันเนี่ย
เอาเลยครับเอาเลยครับแค่ชิมไม่เห็นอร่อยดีเหมือนกันนะ
อร่อยนะ ครับก็อร่อย อืม
อร่อยดี
กินนะครับกินแล้วอิ่มแล้วก็แล้ว
กินแค่พอชิมพอ
งาม
ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะครับ
อืมอืม
อืม
อืมอร่อย
อืมเหนียวเหนียวหนึบเลย
อืมเหนียว
อันนี้ใบอะไรครับเนี่ย
ใบ เอากลับเนี่ยกลับ
กัดลาบ
กับกับลาบกับอะไรเนี่ย
อืม ตำเตาอร่อยดีครับ
อืมอร่อย